สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปที่2ใน playlist การ ประมาณรากจริงของสมการพหุนามโดย 2 วิธีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่2ใน playlist นี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีของนิวตันนะคะสำหรับคลิปก่อนหน้านะคะ ก็จะเป็นวิธีประมาณในช่วงนะคะวันสำหรับข้อนี้ก็จะเป็นวิธีของนิวตันซึ่งสิ่งที่มันแตกต่างกันนั้นนะคะ ก็จะเป็นตรงโจทย์ค่ะ จริงๆอ่ะโจทย์ที่ครูยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ จะเป็นโจทย์ที่ยังคงเป็นในรูปของสมการพหุนามแบบที่เรามองกันเห็นได้อย่างชัดเจนใช่ไหมคะ สมการพหุนามที่มีแค่ตัวแปร x ตัวแปรเดียวเนี่ยค่ะ แต่ถ้า เป็นตัวแปร x ที่อยู่ในรูป ที่มีดีกรีสูงสุดคือดีกรี3ดีกรี1แล้วก็ดีกรี0แต่จริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะเล่นพวกตรีโกณนะคะ หรือว่า ล็อกต่างๆนะคะ เราต้องจัดการพวกตรีโกณนั้นก่อน หรือพวกล็อกนั้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถที่จะแบบไปเล่นพวกนั้นได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ครูปุ๊กปิ๊กนำโจทย์สมการพหุนามในรูปนี้มานะคะ เพราะว่าอยากให้นักเรียนเนี่ย มาทำความรู้จักกับตัวสูตรก่อนนะคะ แล้วหลังจากนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะ หาโจทย์ฝึกซ้อมโจทย์เพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะไปลองทำโจทย์ที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น โอเคนะคะสำหรับวิธีการจะบอกได้ว่าเหมือนกับวิธีประมาณในช่วงเลย โอเคไหมคะ จะแตกต่างกันตรงที่สูตร CN ของเราจะแตกต่างกันตรงที่เรานำไปคำนวณในโปรแกรม Excel จะต่างกันอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ หา อนุพันธ์อันดับ1ของ fx นะคะ ก็จะได้ f diff x ของเราจะเท่ากับ 3x กำลัง2ลบ2นะคะ และอนุพันธ์อันดับ2ของ fx นะคะ จะเท่ากับ 6x นะคะ ซึ่ง จะเห็นว่า f diff อนุพันธ์อันดับ2ของ fx ของเรามันมากกว่า0ถูกไหมคะ ทุก x ที่เป็นสมาชิกใน ปิด1จนไปถึงปิด2เลย อันนี้คือเราคำนวณจนไปถึง ขอบของช่วงล่าง แล้วก็ขอบของช่วงบนด้วยเราคิดด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็คือมากกว่า0หมดเลย อ่ะ ทีนี้เหมือนเดิมเลย ครูจะลองนำขอบของช่วงนี้ไปแทนลงไปใน fx นะคะ จะได้ว่า f 1ของครูเท่ากับ1กำลัง3ลบ2คูณ1ลบ2เท่ากับลบ3ซึ่ง น้อยกว่า0จากนั้นเป็น f 2เท่ากับ2กำลัง3ลบ2คูณ2ลบ2เท่ากับ8 8ลบ2เป็น4 12เป็น2ซึ่ง มากกว่า0ถูกไหมคะ2กำลัง3เป็น8 8ลบ4เหลือ4 4ลบ2เหลือ2ใช่ไหมอ่ะ ซึ่งจะเห็นว่า นั่นคือดีกว่านั่นคือ f 2ของเรา แล้วก็ f prime prime 2มีเครื่องหมายเหมือนกันถูกไหมคะ ก็คือ มีเครื่องหมายเหมือนกันก็คือเป็นบวกเหมือนกันนั่นเอง โอเคนะคะ ดังนั้น เราจะเลือกใช้ c 0เป็น 1นะคะ ใช้สูตร cn เท่ากับ cn ลบ1 cn ลบ1ในที่นี้มันก็คือ0 c 0นั่นแหละค่ะ มันก็คืออันเดียวกันเลย ลบเศษ c ลบ f c n ลบ1นะคะ ส่วนด้วย f prime c n ลบ1นี่ ก็คือประมาณนี้เลย สังเกตว่า วิธีของเขาเนี่ยจะ เหมือนกันเลยนะคะจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะสำหรับวิธีประมาณโดยช่วงกับวิธีของนิวตันนะคะ ก็คือวิธีเขาไม่เหมือนวิธีเขาไม่ต่างกันเลยโอเคไหมเอ่ย สำหรับโจทย์ ในเรื่องของวิธีของนิวตันเนี่ย เราก็สามารถเล่นได้ตรงที่เป็นสมการที่กำหนดมาให้ตอนแรกอาจจะเป็น สมการอย่างอื่นเช่น2กำลัง x เท่ากับ 4x อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะเราก็ทำการ take log ต่างๆโอเคไหมเอ่ย เพื่อที่จะได้สมการพหุนามออกมาในรูปของ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่ากับ0อะไรเงี้ยจัดให้มันเท่ากับ0อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะต้องเล่นยากตรงนั้นนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วค่ะพอเราจัดได้แล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาสู่ก็คือ diff นะคะเราก็จะทำการหาอนุพันธ์อันดับ1อันดับ2ของ f(x) ของเราเหมือนกันเลยอันนี้ครูพยายามหาโจทย์มาที่นักเรียนสามารถเข้าใจวิธีการก่อนหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะไปเล่นโจทย์ยากๆได้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะสวิตช์ข้ามไปที่โปรแกรม Excel นะคะอันนี้นักเรียนน่าจะ จดเสร็จแล้วแล้วก็ทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไป ในโปรแกรม Excel เพื่อจะคำนวณนะคะค่าประมาณของรากจริงของสมการพหุนามิ โดยวิธีของนิวตันกันเดี๋ยวครูขออนุญาต stop share ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปแชร์กันเลยนะคะโปรแกรม Excel โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแชร์กันเลยนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ คอลัมน์แรกของเรานะคะเมื่อกี้เรากำหนดให้แล้วถูกไหมว่า C0 ของเราคือ1ใช่ไหมเอ่ยอ่ะ สำหรับคอลัมน์2ของเรานะคะก็คือ F C L -1 นะคะก็คือ F1 ของเรานะคะอ่ะ เท่ากับเลย เท่ากับ ใส่วงเล็บก่อนนะคะ A1 ยกกำลัง3นะคะ ลบ อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะวงเล็บ2 2 star A1 นะคะแล้วก็ ลบ2เท่ากับ ลบ3นะคะสำหรับ คอลัมน์ C นะของเรานะคะก็จะเป็น f prime f prime 1นะคะหรือว่า f prime c ลบ1ของเราเนี่ยนะคะก็จะได้เป็น เท่ากับ6นะคะคูณกับ x ของเรา คูณกับ a 1ของเราเมื่อกี้ถูกไหมคะ c ลบ1ของเราก็คือเป็น1นะคะ เท่ากับ6 d ของเรานะคะจะเท่ากับ f c ลบ1นะคะ หารด้วย f prime c ลบ1เท่ากับลบ 0.5 คอลัมน์ดังนั้นคอลัมน์ e ของเราก็จะ คอลัมน์ e ของเราก็คือ cn ของเราก็จะเท่ากับ c cn ลบ1หรือว่า1ของเรานะคะ ลบ กับ เศษ f cn ลบ1นะคะหารด้วย f prime cn ลบ1ของเราก็คือคอลัมน์ d ของเรานะคะก็จะเท่ากับ 1.5 นะคะ อันนี้สังเกตว่านี้ก็คือ c 0ใช่ไหมแต่คอลัมน์สังเกตว่า a 1ของเราเนี่ยมันก็จะเป็น c 0แต่ e 1ของเราจะเป็น c 1แล้วใช่ไหม แสดงว่า c a 2ของเราตรงนี้ก็จะเท่ากับ โอเคนะคะ นี่เดี๋ยวครูจะลาก จนถึงสัก12 สังเกตนะคะว่า สังเกตอ่ะเมื่อกี้ขอกลับไปสังเกตไหมคอลัมน์C C C 4จนถึง C 11อะค่ะ จะไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยเห็นไหม ก็คือเพราะ E ครูยังไม่นั้น สังเกตคอลัมน์ที่ C 9 C 10 C 11 เห็นไหมคะว่ามีตัว E นั่นก็คือหมายถึงว่ามันติดลบมากๆ มากๆมากๆเลย โอเคไหมคะ ก็จะติด E ไว้นะอ่ะ เลื่อนสังเกตอะไรไม่เอ่ย ของเราจะเริ่มเหมือนกันตำแหน่งไหน นี่ไหม ใช่ไหมคะ นี่ เดี๋ยวครูเพิ่มอ่ะ สังเกตที่ C7 เห็นไหม ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3อ่ะ C8 C8 ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4จะเหมือนกันเลย 1.7692 สังเกตเหมือนกันเลย พอตำแหน่งที่5ก็จะเริ่มต่างกันแล้ว โอเคไหมคะ ก็แสดงว่าสำหรับสมการพหุนามในข้อนี้ในช่วง สำหรับพหุนามในข้อนี้ x กำลัง3ลบ 2x ลบ2เท่ากับ0ในช่วงเปิด1จนไปถึงเปิด2เนี่ยค่ะ มีค่ารากประมาณที่ 1.7690 ไม่ใช่ 1.7692 นะคะ 4 ตำแหน่งประมาณนี้นะคะสำหรับตำแหน่งที่5นะคะ ก็ ตำแหน่งที่5ของเราก็จะเริ่มแตกต่างและตำแหน่งที่5ก็จะแตกต่างกันแล้วนะคะ แต่หลักๆ ข้อนี้นะคะ ก็จะตอบ4ตำแหน่งเลยนะคะ ก็คือ 1.7692 เนี่ยค่ะ 7692 นั่นเองนะคะ ประมาณ4ตำแหน่งนะคะทศนิยมที่4ตำแหน่งนะคะ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะครูปิ๊กก็ขอจบ การนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวิธีใหม่แปลกใหม่สำหรับเราเนาะนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะ นักเรียนก็สามารถที่จะ ฝึกลองทำกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ